<c oughs> มาพักเทาให้รับ <c oughs> พักเทารับเทาเนี่ยพักบัวหัาบัวซอยหับัวใครรับเทาอืมหัวทคคางไล่ใครรับเทาหัวทางไข่พักห้อจเต็น <c oughs> ใช่รับเท้าก็ได้ขับขันเต้นใบเพลงมีคาคาน้าพักพักใช่ลับเท่าก็ได้ค่ะคนะคตั้งหมึก น้ำตาลน้ำตาลกรงนังเกลือเกลอ <c oughs> ต้มต้มเขาคุณผูมต้มเขาคุณผูตขอขอ้ตแรกแล้ว ทอกใส่เ่านำปลาแซกนำแซกต้มทอกใสครับกินเขาถนับเ่าแซบอื เออเขาประกาศพักมาแข่งคมใจเงาลาบเทาครับ Hãy <laughs> subscribe <laughs> <laughs>